ค่ะวันนี้เรามาพบกันที่โตโยต้าชัวร์พาราวินเซอร์นะคะ วันนี้สองพามาแนะนำรถ1คันนะคะ ใครที่กำลังมองหา REVO SMARTCab 2.4 Prerunner Auto คันนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 399,000 ปี 19 นะคะ ผ่อน 84 งวดนะคะ จะอยู่ที่ 7,200 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ นี่ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ให้มาให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างครบมากๆเลย กระจังหน้านะคะ สีดำเงานะคะ นี่ โลโก้โตโยต้าเลยค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องแน่นมากๆเลยนะคะ ดีไซน์สวยแล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะขอบ 17 นะคะ กระจกข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ นี่เดี๋ยวเราเข้ามาชมด้านในกันเลยค่ะ นี่พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยที่พวงมาลัยนะคะ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 200,000 นะคะ นี่แล้วก็วิทยุนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX นะคะ MP3 FM AM ตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็จะเป็นมีแอร์มาให้นะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ ใส่แก้ว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ภายในนะคะก็จะเป็นเน้นโทนสีเทาดำนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งสบายภายในกว้างนะคะคันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนทำมาหากินนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ได้เลย แล้วก็คันนี้นะคะก็ให้แครี่บอยมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะรอยอาร์คนี่แน่นมากๆนะคะ ไม่เคยชนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวส่องผ้า ชม liner ด้านในนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ ใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกมาให้3ดวงนะคะสำหรับคันนี้กันชนมาให้พร้อมมากๆเลยค่ะ หากลูกค้านะคะท่านใดนะคะ สนใจคันนี้นะคะสองจัดโปรโมชั่นดีๆนะคะ จองภายในวันนี้นะคะ6 โมงเย็นนะคะส่งให้ทั้ง 1 ฟรีประกันภัย 2 ค่าโอน 3 ค่าทำสัญญาค่าโอนนะคะ 4 รับประกัน 1 ปีหรือว่า 20,000 โลนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้ามาดูรถสามารถติดต่อ2ได้เลยค่ะ ที่ โตโยต้าชัวร์พาราวินเซอร์ 0993635997 แล้วพบกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ